เทคนิคนี้โคตรง่ายที่จะช่วยทำให้ชีวิตการเทรดของคุณประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น แนวรับแนวต้านดูยังไงอยู่ตรงไหน คลิปนี้ผมจะสอนวิธีในเวลาไม่เกิน สาม นาที วิธีหาแนวรับแนวต้าน ฉบับคนดูกราฟไม่เป็น ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องกราฟ ไม่จำเป็นต้องตีเส้น trend line แค่คุณรู้จักเครื่องมือนี้ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเปิดกราฟสินทรัพย์อะไรก็ได้ที่ทุกคนเทรด ผมจะขอยกตัวอย่างกราฟราคาทองคำเพราะเป็นสินทรัพย์ที่คนนิยมมากที่สุดในโลก หลังจากนั้นให้ทุกคนกดที่เมนู Indicator แล้วพิมพ์คำว่า อี เอ็ม เอ หลังจากนั้นให้เลือก อี เอ็ม เอ ยี่สิบถึงสองร้อย ง่ายๆแค่นี้ครับ เราก็จะได้แนวรับแนวต้านมาใช้แบบง่ายๆแล้วครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวเลข ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย คืออะไร มันคือแท่งย้อนหลังของ ยี่สิบ แท่ง ห้าสิบ แท่ง หนึ่งร้อย แท่ง สองร้อย แท่งครับ ที่จะมาประมวลผลให้เกิดแนวรับแนวต้านนั่นเองครับ วิธีการตั้งค่าสีให้จำง่ายๆครับ ก็ตั้งเรียงไปตามแม่สีเลยนะครับ เป็นแดง ส้ม เหลือง เขียวครับ หลังจากนั้นครับให้เรามาปรับขนาดเส้นนะจะได้จำง่ายครับ โดยเส้นแรกจะเป็นเส้น ยี่สิบ ก่อนนะครับ ให้เราเลือกเส้นเล็กครับ ต่อมาครับเส้น ห้าสิบ เส้นร้อย เส้น สองร้อย ก็ให้เราปรับเป็นเส้นใหญ่ตามเลยครับ จะได้จำง่ายๆครับ ถ้าเส้นเล็กก็คือย้อนแท่งเล็กครับ แนวรับเล็ก ถ้าเส้นใหญ่คือแนวรับใหญ่ครับ แนวต้านใหญ่ครับ สุดท้ายเรามาดูผลลัพธ์กันครับว่ากราฟวิ่งชนแนวรับและมันเป็นยังไง